เลย
จุ่มหนึ่งเลยเนาะน้อง
เกิดเลย
เเครื่องขาลาย
ละอ่อเนาะเหลือง
อื้อหือ
นี่ นะครับ เพิ่งหวานพี่น้องอุ้ย
นี่
งามๆเลย
บึง
เถอะ
พี่
อู้
พี่
ฝูงเลย
หลายแห้ง
เป็นฝูง
เป็นหมูเลยค่ะ
พี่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 ขึ้นมาพี่
เป็นหวานอัง
แม่น่าเจ็บ อีด
เปิ้นว่าหวานเสียบพี่น้อง มาเบิ่งเลย เพิ่งขาลายบานเฮา ครับงามแห้งเนาะ
งามครับ
โอ้ย
อลังการความหมาน แบบจุกๆเลยมื้อนี้เก็บแบบจุใจเลยเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านค่ะมื้อนี้เฮากะมาหาเห็ดคือเก่าเนาะค่ะ
แม่นครับผม
เฮาก็ได้ไปแล้วกะตาหนึ่งค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันอีกเนาะ จ้าพี่น้องว่าเฮาสิหมานเห็ดหยังอีกเนาะค่ะ
ทะลุนตะกาที่สองสิเต็มบ่
จ้า
ผมว่าบ่เหลือหรอกทั้งเต็มเต็มแน่นอนพี่น้อง
มาลุ้นมาชมนำกันเด้อค่ะพี่น้องมาเดินป่านำสาวจิมมาเฉิดค่ะ
นี่ครับผม ครับผมพิกัดเท่ากับบ่อนเก่าเนาะจังหวัดอุบลราชธานีเด้อครับผมอำเภอบุญทลิกเนาะ
ค่ะ
บ้านสร้างหอมบ่
จ้ากลับมากับ
นี่ครับผม
เบามุ่นคือเก่าค่ะ
มนต์เสน่ห์ก็ไอ้เบาล้านนอนหน้าเนาะ
มนต์เสน่ห์คนบ้านป่ากับเบาลานนอนหน้าเนาะค่ะพี่น้องป่าพี่น้องไปลุยไปชมนำกันค่ะ
ครับผม ครับผมไปลุยกันเลยครับ ออกคลิปสองห้าสิมานบ่อุ้ยพี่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 แม่ เต็มเลย เห็ดเผิงขาลายป้าด
ขาลายป้า
พี่
ดโดดโดดเขาคุณก็มี
เดี๋ยว พี่สักพี่ก็มีเดี๋ยวเปิดก่อนพี่
กำลังขึ้นเนาะ
อือ ป้าดงามเลยพี่ดอกเบิ่งเบิ่ง ขาลายเบิ่ง งามกินเลยก็ได้
อืม
กินเลย เสียงเอินกันพี่ เต็มเลยเดี๋ยวเอาไม่ออกก่อน
เอาใหม่ออกเอาใหม่ออก โอ้ย
อุ้ยงามคัก
ได้จังไงแห้งเท
ไง ดูนะเบิ่งพี่น้อง
มึง
เก็บเลย
อืมโอ้
อือเอาลุดลุดหัวลุดเอาไปน้ำหัว
หัวหลุด
หัวลุดหัวหล่อน
เออ
เออขา
ตัวอ่อนครับ อืม ขาพี่น้อง
เก็บดู
อืม
พี่ตัวนี้บ่
ผุดโผขาเห็ด
พี่
คร
อือั
บ
ขา พี่
อ่อนแห้งดิ
มนต์เสน่ห์เคยเห็นขาใหญ่ๆบ่มนต์เส้น่ห์
โอ ย
เคยเห็นแต่ขาหน่อยๆว่ามนต์เสน่ห์ รอ มนต์เสน่ห์บ่เคยพอขาใหญ่ข้างต้นไม้ โอเคเลย ดี
ฮะ
เห็ดปวกบ่
เอา เมียนบ่
หลายปวด พี่ เหยียบเด้อ
ปาด
เหยียบได้ทั้งหลังเห็นบ่
เห็น
ดีนะ เก็บตัวหลังก็ได้เสียบ เหยียบพอแห้ง
เนี่ย เมียนปีดปีด
หัวโปโลโปกแล้วเก็บมา
ไผ่
นั่น
อุ้ย แต่เมียนตาเนาะ
แล้วเขาอยู่ทางหลัง นี่
ปาดนี่ดี
ล้านเลยล้านนี่ อืม
งามคัก
ครับหนึ่ง หาลาย
เปิดก่อน
เดี๋ยวอาจจะเปิดให้
ปาดพี่น้อง
จุ่มกันเลย
เรื่องขาลาย อุ้ยออกไปจุ่มอยู่
ละอ่อเนาะ อ๋อ
ลุงหน่อยพักกันลาย
พี่พี่
อีปวด
อืม
มาแล้วมาแล้ว ก็แล้ว อืม
อีกดอกหนึ่งครับผม อันนี้อย่างครับ
อืม อู้เพิ่ง
อู้นี่ตอนที่เขามีแกงขาลายหมดนี่
เฮ้ย
นี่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 
แมน
ค่อยเคลียร์ปฏิหัก
ฮะ เก็บเก็บพี่น้อง
พี่น้องเก็บโจมขึ้นเลยอุ้ยงามเฮียงกอนนี่ไหม
อือ
คุณ
อือ
อ่าจ้ะ ตัวนี้เป็นผึ่งแดงขาลายเด้อครับ
จ้า จุ่มเดียวพอแกงเลย <laughs> อู้ลูกเพิ่นแม่
จุ่มเดียวพอแกง ดูเอาไว้ไว้
ลูกหน่อยเพิ่น อืองามเฮียงเนาะ แดงขาลายเพิ่น อืม
ที่ดอกน้อยเขาบ่ได้ว่าตั้งใจเก็บได้พี่น้องเขาอยู่ติดกันเนาะเขาก็ขึ้นมานํกัน ตอนนี้
อืม
เขาพากันเป็นหยัง
เห็นเห็ด เจ้านุ่งเห็นเห็ด
ตัวนู้นเห็นนี่
งามเฮง เฮ้ยกำลังตุลิตุลิ
อืม
กำลังอุปูอุปิเลยเนาะ
โจมเลย
ป๊าด เกือบเหยียบได้ตัวนี้
เกือบเนี่ย นี่แดงคารา สวยงาม
ดอกเป็นใหญ่กว่าเพชรผึ่งแดงซี่
แมน หวาน
หวาน
พึ่งหวานเย่
อุ้ย คือบ้านผู้วือ อุ้ยบ้านงามตัวนี่ดอกเป็นแข็งดีมันเป็นหยัง
บานงาม
ผึ่งหวานเด้อค่ะบ่แม่นเฮ็ดผึ่งขมเด้อนี่
มวยเพื่อคมนะครับเพิ่งหวานตัว เพิ่งหวาย เพิ่งหวายนี่รู้สึกว่าหลายเด้อครับผมเพิ่งหวายหรือเพิ่งขาลายนี่ รู้สึกว่าเพิ่นสิหลายอยู่ นี่ครับ กินพอเห็ดละโงกแล้ว
ละงูกเหลือง
ดอกเดียวนี่ ฮะ
โอ้นี่
เกิดอู
นี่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 
้ พอแล้ว อู้บักงาม
งาม
เดี๋ยวทีเดียวเลย
ปาด เดี๋ยวเปิดเบิ่งกันเด้อค่ะมีอีกบ่
นี่ตัวนี้
ใบใหม่เพิ่นหลายเนาะ
นี่ไม่ไร ที่สมีแล้ว
สี่ดอกเองห้าดอก
สี่ดอกเอ้า ห้าดอก
อืม
ละงูเหลือง นี่ นะครับ ได้สู้ละโงกเหลืองเด้อพี่น้องเมื่อวานสู้ละโงกขาวแล้ว
สูนแล้ว <laughs> มันนี้พอเหลือง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตาก็
สมีก็สมีก็ถือว่าดีแล้ว ใส่กระตากัน มานสารพัดเห็ดเด้อครับมัน
มันนี้ พอหลายเห็ดเนาะ
เมื่อคลิปอยู่กับกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮา มานจ้อยอ้าว หวาน
หวานดอกงามงาม
ที่มีหน่อยแท้
นี่ไง
คือบ่มีหมูโอ้หวาน
คือหมูบ่ใหญ่ สวยงามจ้ะ
งามแฮง เลยเก็บ
เชียงเขียดไหม
เสียงเขียดของละงมอยู่
เมื่อเช้าก็ฝนตกเนาะ รอรอสิแจงฝนแห้งแห้งพี่น้อง มันก่อเลย อืม
มานเซยพี่น้อง เสียงอึ่งเสียงเขียดห้องพี่น้อง สงสัยข้างหน้าสิเป็นหนองน้ำ ฝนตกวังเสาร์นี่ อึ่งเขียดเพิ่นก็ออกมาหาจับคูมาไข่เด้อครับ เสียงละง่มเลย
ไข่เฮ็ดละโงกกับพ่อ
ไข่ อู้มันไข่ละโงกขาวบ่
ผึ่งหวานกับพ่อผึ่งแดงกับพ่อ
จุดจุด
อยู่น้ำกันเลยแหม นี่
ไข่เอาเก็บไข่มาเลย
นี่
เก็บไข่กันมาเราขาวบ่
แม่นละโงกขาว ละโงกขาว
ไข่ละโงก อู้มันเพิ่งเลี้ยงดอกไหนบ่
โอ้ยละโงกขาว
เลยใหม่เก็บเลยใหม่กัน
หาย
นี่ดี นี่ดี
แดงขาลายเพิ่นกำลัง ตูมเนาะ
ทางหนึ่งทางหลังดอกหนึ่งทางหลังข้างหลังพี่
เพิ่นว่าคันออกคักๆนี่หมู่ใหญ่แห้งเด้อจ้ะ เพิ่นกำลังออก
พี่ ฮะ พี่กัน เปลือกหวาน เปลือกหวานดอก
หมื่นเนาะ
นี่นะถึกน้ำอืม
อุ๊ย ลูก
แล้วก็เมียเพิ่นลูกเอาไว้
เต็มเลย อืม อืม บึง
อืมมันเหยียบบ่ได้เหยียบเลยเนาะ
บึงเหยียบพร้อม
เอาเลือกเอาเลือกเอา อืม
อุ๊ย
หัวหลุดไว้ไว้ เห็ดตัวนี้หัวหลุดไว้
นี่ห้อยเหยียบเห็นบ่นี่
อืมแม่นดีดอกคือ เอาตัวนี้
มันเป็นยางอยู่
นี่เด้นี่
เพิ่นหมื่นค่ะถือฝนแล้วเพิ่นหมื่นหมื่นเด้อจ้ะ
ถึกน้ำ
หมานแห้ง
ผึ้งหวาน
สามดอก
สามดอก
สี่
ที่ไปแล้ว
มึง
เก็บเลย ผึ้งหวานพี่น้องอุ้ย
นี่
อู้งามๆเลย
บึง
อ่าเถอะ
พี่
อู้
พี่
เป็นฝูงเลย
หลายแห้ง
เป็นฝูง
เป็นหมูเลยค่ะ
พี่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 ขึ้นมาพี่
เป็นหวาน
พี่นะพี่พี่เห็นบ่พี่ พี่แม่มึงครับพี่
เยอะเลย
<laughs> พี่เหยียบเด้อ พูดให้บ่พูด้
อุ ย อุ้ยก็กำลังอันนี้ด้านคืน
เอาเก็บเลยก็ได้เอาเก็บเลย
นะ เก็บเลยเนาะ
เก็บเลยเอา อุ้ยขาเป็นขางามๆพี่น้อง เก็บเก็บ
อืมผึ่งหวานเลยจ้ะ
ผูกแล้วมัน มานแล้วพี่น้องมัน
งามแห้ง อืม
เก็บ คุ้มค่ากับการรอคอย พี่
เห็ดผึ่งหวานเห็ดผึ่งหวาน ห้อยเหยียบเบิ่ง
อืมผู้ใดเหยียบ
เพิ่นกับมาหาคือกันบ่สิย่างเหยียบ
คนอื่นเหยียบมันเขาเหยียบคนอื่น
แม่บ่เห็นเนาะเพิ่นเหลแห้งเนาะหัวเพิ่นเหล
ตอดตอดเลย อืม อืม เก็บเลย
จุ่มเลยเนาะ อืม
ขาเนี่ย
เออ ขาอีกเลย โอ้สันสันพี่น้องเห็นเห็ดหลาย เป็นหมูเป็นจุ่มเลยพี่
ได้บอล เอา
ใส่ใบใหม่ใบตอง
ผึ้งหวาน
ไต่ใบใหม่เนาะ
พี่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  พี่ฮะ กระตามาเร็วสิ
ให้ลูกไปเนี่ย
บ่ได้ทายเลย
นี่เด่น
เอออยู่พุ่นกันนี่มาเก็บอยู่กัน
มาเก็บอันนี้นี่ น้องมุ่น
บ่ใหญ่อยู่ นี่เขียนเลย
อืม
เป็นคาราเบลเลย
เป็นหมูเป็นจุ่มเลย
ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง
บาด หมูใหญ่เลยเนาะ
ยังไงเลย
ใหญ่ใหญ่ยาวเลย ออกเป็นสายเลย
ซ้ายเลยแต่มากระตามานี่
ดอกมันกำลังงามสมหน้านี่ ดอกมัน
ละโงกละโงกเห็นว่านี่ โงกเหลืองโงกเหลืองนี่นี่ไงสองสามดอกอยู่ดิ เห็นเลย
สนองปัญญามันนี่เองมั้งคะคนบ่เห็น
ย่างมาอยู่เห็น แค่นี้ แค่นี้กันเหยียบเลย คือว่านี่ หวานอีกแล้วพี่น้องอุ้ย
โผล่อีกแล้วจ้ะ นี่
พูดนะ
จุ่มเป็นจุ่มเลยพี่น้องเป็นหมู่เลยโอ้สะอ่อนดิ
สวรรค์เนาะ
บ่ได้เก็บมาแบบนี้มาดนแล้วเนาะ
อิจฉาแต่สาวเจยแล้วเก็บเห็ดตับเต่าอยู่บ้านเนาะ
ดอกใหญ่ใหญ่
ดอกง่ายๆ เอาที่เก็บเห็ดเฟืองหวานดอกหน่อยๆ
นี่ค่ะ อือหือ
พี่น้องเขาว่าคือบ่ส่วนสาวเจยมานำนี่สาวเจยเพิ่น
หมานแห้ง
สิมาแบบ ลุยๆบ่ค่อยได้เด้อพี่น้อง
ร่างกายว่าแข็งแรงเนาะ
สาวเจยกับบาวิด ร่างกายเพิ่นสิบ่ค่อยสู้ปานใด ฮาดเสียงกบเสียงเขียดเสียงอึ่ง เขาได้ยินคนเขากันมิดเสียงเนาะ โอ้เอาแหมาหาเอาเนาะ
หัวไม่ไปเห็น
โอ้มีคนนอนเฝ้าเลย เขาเฮ็ดทับอยู่นี่
เสียงโคกเสียงอึงเสียงเขียด
อะไรเห็ด
สองคนที่แหละตอนนั้นมากับหมู่บานบานออกจากหมู่มาสองคนมามาลงอยู่นี่อยู่นั่นน่ะเนาะ
เสียงกบ
มาหมุนอยู่เนาะ
อีบ
โอ้ยเสียเต้นโดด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 
อึ้งมันคักไปยังบ่นี่
อึงว่าแม่นหลายดอกโทเอง
ฟาด ยังฟองบอดบอดบอดอยู่นั่น
กบ
ฮะ
กบ
เนี่ยฟองบอดบอดนี่ไหม กบนี่หลายแห้งแท้ โอ้นั่นเรียลอยอยู่ อีบเสียงกบ อื้อกบหลายคัก เดี๋ยวเดี๋ยวสิพามาหากบง่ายเด้อพี่นา พี่นี่ละ อีเบิ่งวะ
พุ่นพุ่นโอ้เต็มเต็มเลยพุ่นแม่
เออ
พุ่น
เออเออเออ
ไม่ไปมือแรกมันสิบ่เขา
อืม คักเลยเหรอมือแรง เบิ่งเขียดอื้อหลายแฮง อ๋อจับมาเลย
เสือเสือเสือเลย
อู้เขียดเต้นลงน้ำมึง
หลาย
เออเอาเอาเออ
เขียนหมู
เขียดต้องสาวเจยเต้นคุบ บ่คิดชีวิตเลย โอ้เห็ดกระไดสุคนเด้อพี่น้องพุ่นนะเบิ่ง
จับเป็นยังไง
บ่ล้านทั้งกระตาทั้งถุงพุ่นน้องเพ้นก็ ใส่ถุงน้ำ
อู้เขียนหมู
อู้เขียดไหม
คือมึงเลยอ่ะ
อู้เต้นลงน้ำแซ่ๆเลย สุดยอด
โอ้ย
ผึ้งนกแก้วบ่
นี่ละนี่ละนี่ละ
ปาด
งามงามเนาะ
ถ้าผีเพิ่นเอิ้นเฮ็ดอิหยังเกาะเบา
ผึ้งฝรั่ง
ผงฝรั่ง
เมียน่าเก็บ อีด
เพิ่นว่าหวานเสียบพี่น้อง
งามเนาะ
งามแฮง
ผึ้งหวานเด้อครับผม ผึ้งหวานเหยียบเด้อทางหวาน ผล
งามแฮ
เป็นงาม
งงามแฮงงามแฮง ดอกกำลังพกแกงพกกินเลยจ้ะ อืม เรียกเอาใหม่โอเค เออมันจุ่มเลยเนาะนี่
กำลังบาน กำลังงามเก็บเลย
ขาใหญ่ใหญ่ เบิ่ง เบิ่งขาเพิ่นไหม มีดเฮาคือส่งบ่เขาเนาะ เอ๊ะ
นี่พี่นี่ ผึ้งแดงขาลายงามๆเลยครับ
อืม อืม สวยงาม
ผึ้งไว้เรา ผึ้งไว้ขาลายเอาเก็บเลย
ขา ดอกงามแห้งเนาะ นี่นี่ ใส่ได้ตรง ดอกกำลังพอดีเลย
ดอกบานก็มีดอกจูมก็มี
หมูใหญ่ๆนี่อู้หลายดอกแห้งเลยเนาะ บางหมองเป็นกระตาเลยจ้ะ นี่ถือว่าบ่ใหญ่เลยนี่
ข้างใน
เออ
ผึ้งแดงขาลาย งามๆพี่น้อง
หวานเด้อจ้ะ
มันมานเพิ่งหวาน
หวาน
มันเหยียบระเบิดเราข้างหลัง
นี่ เป็นคาลายก็ม
อะไรก็มี
ี
ดี
ปัวขาว
หัวเห็ดปวก
ทั้งโพน
สองดอก บวกเห็ดปวก ออกหน่อยแท้บอกเต็มโพนหนึ่งเฮ้ย
อู้เนาะ อุ้ย
เดี๋ยวเก็บนะครับสองดอกเอาไป
แข็งเลยไหม
สามดอกเดียวเลย นี่เห็ดปวกนี่
อุ้ย
เห็ดปวกคักๆเลย
เห็ดปวกขาว
เห็ดขาว
อืม พวกปุ่นนะฮะ เอาคนละฝั่งเนาะ
ก็มาฟัง
ฝั่งโคน
เห็ดปวกก็ได้เก็บแล้วเด้อบัดทีนี้
อุ้ย
หลายดอกตอนนี้
ขาลายเด้อนี่ แดงขาลายพี่น้องโอ้
เป็นก้อนเลยยกก้อนมาเลย ยกมาเลย
จุ่มหนึ่งเลยเนาะ ไม่ต้องเอามาเบิดเด้อจ้ะนี่ แยกบ่ได้ดอก เพิ่นอยู่จุ่มกัน
อยู่ติดกัน
น่ะหัวหลุดจ่อย โอ้ยแดงงาม
แดงขาลาย ผ่านเห็ดละโงกมา
โอ้ยละโงพี่น้อง
<laughs> ใจจะบ่เห็น
ก็เจิดยางผ่านเสย
ย่างผ่าน
เป็นยังล่ะ
หาดอก ย่างผ่านเห็ดเอาเก็บเล้ย
โอ ย หาดอก เก็บแล้วเนาะโอ้ย
ย่างผ่านเห็ด เบิดเนี่ยมันตะทางที่บ่ได้ เบิ่งเห็ด ไข่นั่นนี่
หมกเหลืองกำลังออก แต่ขาวบ่เห็นเนาะ
เบิดเหลืองขาวอยู่
มันขาหลุดแล้ว เพิ่งออกไปนำสายไอ้ต่อใหม่เนาะ ใหม่ตาย
กำลังงาม เวลาต้มไปก็สิออกเหลืองได้พี่น้องตัวนี้
เพิ่นบ่แดงเนาะ
ก็สิบ่แดงคืออันนี้เด้
เหลืองอุ้ยหุ้ยค่ะ
สีเหลือง หวาน แม่นบ่อุ้ยเพิ่งอันนั้น
อุ้ยบ่แม่น
เพิ่งยังก่อ
เฮ็ดเผิงเขากำหรือเฮ็ดเผิงไอ้ เฮ็ดเผิงเขากำเนาะ
บอนเพิ่งหวานเออเมียนเมียน ว่าแต่เพิ่งเพิ่งหวาน
เผิงหวานด้วยจ้ะจุ่มงามงามงาม
เพิ่งหวานกำลังจุบจุ่มเลย หวานเพิ่งหวาน
ดี มีหลายดอกอยู่ตัว
หลายดอก อย่าง เอาเก็บเก็บเขาพอยังบุญ
พอยัง ฮะ
เก็บ งูเขียว
เสื้อนงผง งูเขียวป่ะ
งูเขียว งูเขียวเหนียวซับ
อืมเห็ดผึ่งหวานเลยจ้ะ เอามา เผิงขาลายบานเฮา ป๊าดงามแหงเนาะ
งามครับเพิ่ง
เออ
อัวปุอัว
เออ อืม
เอ๋ขา
ถูดเนาะ
ขาเป็นขา
เออ ดอก
ต้องสี่ข้อเนาะจะเก็บดี
นี่เจาะ
ผลงานเฮามื้อนี้ได้ครับผมบ่ผิดหวังพี่น้องเบิ่ง อลังการความหมาน แบบจุกๆเลยมื้อนี้เก็บแบบจุใจเลยเนาะ
สุดยอดแท้นะไอ้เนาะ
จ้า
ถือว่ามื้อนี้เก็บแบบได้เลือกเอาอยู่เด้มื้อนี้เนาะแต่ว่า
งาม
เนาะ
เฮาได้เลือกอยู่เด้มื้อนี้
เลือกเลือกเฮ็ดแบบคักเลยแหละจ้ะมื้อนี้
เออ
จ้า
นี่บ่ได้ว่าเก็บทุกดอกนะครับเก็บแบบได้เลือกอยู่
ดอกงามๆ
แต่คนละสองตะกร้าสามตะกร้าเนาะใส่ถุงแหน่ก็มีพุ่นนะ
จ้า มื้อนี้มานแห้งค่ะ
สุดยอดครับผมตระกูลเห็ดผึ่งเห็ดผึ่งหวานเห็ดผึ่งแดงขาลาย
จ้า
แล้วก็เห็ดผึ่งหวายเนาะ
จ้า
กประมาณทุกคนครับผมพิกัดเฮาจังหวัดอุบลเนาะ
จ้า
อุบลราชธานีอำเภอบุญทลิกเนาะ
นี่ค่ะ
พี่น้องกันน่าจะรู้จักกันดีเนาะสายเห็ด สายเห็ดทางโซนนี้เนาะเดี๋ยวเฮาก็ ขออนุญาตกลับบ้านนะครับผมเดี๋ยวเฮาก็ไปเจอกันคลิปหน้าพุ่นละเอาไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ